สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมารีวิวไพ่นะคะน่ารักน่ารักอีกหนึ่งชุดนะคะ Polar Tarot นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปกล่องไพ่นะคะ อันนี้เป็นแบบไพ่ลายการ์ตูนนะ ออกจะแนวการ์ตูนการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกล่องนะ กล่องเขามีความแน่นหนานะ แข็งแรงมากนะคะ ฟังเสียง กล่องค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ เราซูมนิดนึงเนาะ กล่องค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็จะมี ไพ่ก็จะตามรูปแบบเนาะ มีมา 78 ใบ เดี๋ยวเราดูไพ่ tarot ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เขามีไพ่อันนี้แถมมาด้วยเนาะ เป็นไพ่นะคะ ไพ่ราศีนะคะ แต่ละราศีเนาะ แล้วก็เป็นธาตุด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ด้านหน้าเขาก่อนละกัน นะคะ เรามาเริ่มจาก ไพ่ใบแรกเลย The Fool The Fool มีความน่ารักนะคะ ยังคงมีความเป็นเด็กๆ ยังมีความใส ยังมีความน่ารักอยู่นะคะ อันนี้คือไพ่ The Fool เนาะ Magician นะคะ อันนี้เป็นไพ่ลายการ์ตูนนะคะ น่ารักน่ารักเนาะสำหรับใครที่ชอบนะคะ แนวนี้ก็ไปหากันได้นะคะ ไพ่ The Empress นะคะ The Emperor The Emperor ดูมีความขึงขังมาก ดูหน้าตาสิ ไพ่พระสังฆราชนะคะ The Lover The Chariot Strength Hermit นะคะ Wheel of Fortune อ่านไม่ยากนะไพ่ชุดนี้นะคะ เรียกว่าอิงความเป็นไรเดอร์เวทนะคะ ยังคงอิงความเป็นไรเดอร์เวทสำหรับมือใหม่นะคะ ที่เริ่มหัดอ่านก็สามารถที่จะ ไปหาซื้อมาได้เนาะ Devil ไพ่ Death นะคะ อันนี้เป็นหมีนะ มา Devil ชุดนี้ขี่หมีนะคะ มาไพ่ The Star The Moon อุ้ยกุ้งน่ารักจังเลย นะคะ กุ้งมีความน่ารักอะ The Sun นะคะ Judgment The World หนึ่งไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า สามไม้เท้าเนาะ สี่ไม้เท้านะคะ อันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแวงกันนะคะ6ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้า8 9ไม้เท้า10ไม้เท้าแบกกลับบ้านเลยนะบ้านอยู่ข้างหน้าแบบเห็นได้ชัดนะคะ แบกงานกลับบ้านเนาะแบกภาระกลับบ้าน เด็กถือไม้เท้า อัศวินไม้เท้า โอ้ราชินีไม้เท้าใบนี้สวยนะ คิงไม้เท้านะคะและไพ่ดาบนะคะ1ดาบเนาะมีความชัดเจนนะคะ2ดาบ3ดาบ4ดาบ5ดาบ ไพ่6ดาบ7ดาบมีความสนุกสนานในตัวนะ8ดาบนะคะ9ดาบ9ดาบใบนี้เหมือนเพิ่งตื่นนอนมาแล้วงัวเงียนิดนึงอะ10ดาบ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินดาบ ราชินีดาบ ไพ่คิงดาบดูดุดันมากเลยนะข้างหลังยังคงมีความเป็นหมีขาวอยู่นะคะ คิงดาบเนาะ1เหรียญ2เหรียญนะคะ3เหรียญ4เหรียญน่าเอาจริงเอาจังมากเลย4เหรียญ5เหรียญ6เหรียญยังคงเป็นการให้การแบ่งปันอยู่7เหรียญนะคะ ดูหน้ามุยๆเนาะ <laughs> ราชินีเหรียญนะคะยังคงมีความเป็นราชินีนะยังคง เรียกว่ามีความหรูหราอยู่นะคะ8เหรียญนะคะขอโทษ9เหรียญ10เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญน่ารักนะ อัศวินเหรียญ คิงเหรียญ ราชินี ไพ่ถ้วยนะคะ1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วยน่ารักนะ4ถ้วยนะคะ5ถ้วยผูกผ้าพันคอสีดำนะ6ถ้วยนะคะ7ถ้วย8ถ้วย9ถ้วย10เด็กถือถ้วย อัศวินถ้วย ราชินีถ้วยและคิงถ้วยนะคะก็ยังคงความเป็นไรเดอร์เวทเนาะ78ใบนะคะแล้วก็มีไพ่แถมมาด้วยนะ ไพ่แถมนะคะ พี่หมอฟ้าไม่ได้เรียงนะ <laughs> มี12ราศีเลยนะราศีสิงห์นะคะ ราศีพิจิก ราศีตุล นะคะ ราศีเมษ ราศีกุม นะคะ ราศีมีน อันนี้เขาแถมมานะ ราศีธนูนะคะ แถมมาในกล่องเลยนะคะ ตอนที่พี่หมอฟ้าสั่งนะคะ เมถุน พฤษภนะคะ ราศีกัน เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าไพ่ชุดไรเดอร์เวทเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะมีความน่ากลัวเนาะ ลูกค้าจะรู้สึกกลัวๆนะคะ พี่หมอฟ้าก็เลยไปหาไพ่การ์ตูนน่ารักน่ารักมาติดเอาไว้ด้วย มีธาตุด้วยนะ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟ ธาตุลม และธาตุดินทั้ง4นะคะ ก็สรุปแล้วไพ่กล่อง ชุดไรเดอร์เวท 78 ใบนะคะ แล้วก็มีไพ่ 12 ราศีนะคะนะ 12 ใบ แล้วก็มีไพ่ธาตุทั้ง 4 นะคะ อ่ะก็ 4 ใบนะคะ ใครที่สนใจก็ ลองไปดูนะ เดี๋ยวพี่หมอฟ้าจะดูนะคะว่า จะปักพิกัดให้ละกันเนาะว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนนะคะเผื่อมีใครสนใจนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เรียกว่าเป็นไพ่การ์ตูนน่ารักน่ารักอีกสำรับหนึ่งที่เรียกว่ามีความน่าสนใจนะคะ มีเสน่ห์นะคะในไพ่ของเขาแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจก็ลองไปติดตามกันนะคะ